รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ อยากได้อีโคคาร์สักคันไหมคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีๆ ช่วงล่างดีๆ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือขับรถออกนอกเมืองไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขานะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ แล้วที่สำคัญค่ะ บอกเลยว่าไปได้ทั้งครอบครัวค่ะ ด้วยความกว้างและขนาดของตัวรถค่ะ เดินทางกันแบบสบายๆ ช่องเก็บของสัมภาระดีๆ ค่ะ อ้อยหยิบ Mazda 2 คันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เป็น Mazda 2 Skyactiv เบนซิน เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี ปี 2020 นะคะ สีขาวสภาพสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ รุ่น High Connect นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะคะ จะมีออปชัน มีฟังก์ชัน หรือมีอะไรที่น่าสนใจกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ daytime ค่ะ ที่เป็นตัว U แบบนี้เลยนะ เวลาที่รถขับเคลื่อนเกียร์ D นะคะ จะสวยงามแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda มาก ๆ เลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกดวงเล็กเนาะดวงเล็กแต่สว่างมากๆค่ะ เวลาที่เปิดการใช้งานไม่ได้มีปัญหาเรื่องไฟแบบว่าไม่สว่างเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ สีดำเงาเงามาพร้อมกับโลโก้ Mazda นะคะ คันนี้ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพแล้วนะคะ ลูกค้าได้ป้ายนี้ออกไปเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะ Mazda 2 สีขาวนะคะ สภาพสีอ้อยยังไม่ได้มีการเคลียร์สียังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถทั้งนั้นนะคะ แค่ล้างทำความสะอาดแล้วหยิบรถขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะ Mazda 2 ที่ร้านอ้อยตอนนี้มีหลายคันมากๆนะคะ ทุกคันสภาพสวยหมดแต่ว่าอ้อยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูทีละคันนะคะ โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างนะล้อแม็กนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 15 สีออกเทาๆเงาๆนะคะ สภาพแม็กไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ยางนะคะจะเป็นซีรีส์ยาง 18565R18 นะคะ สภาพยางยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ตัวยางยังใหม่อยู่เลยค่ะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องเปลี่ยนยางไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนี่เลยนะคะ เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะวิ่งเป็นเส้น LED แบบนี้เลยนะ ถือว่าโอเค ส่องสว่างแล้วก็ทำให้ทัศนวิสัยของผู้ขับขี่นะคะ ที่ร่วมทางกับเราเนี่ยเห็นรถเราได้ว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะรถรุ่นนี้นะคะจะเป็น smart keyless นะคะ มีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกเลย ทั้งดอกหลักและสำรองแบบนี้เลยนะคะ เวลาถึงรถนะ สามารถกดปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาควานหากุญแจกันเลยนะ ภายในค่ะ ดีไซน์มาเป็นสีดำนะคะ ตัดกับด้ายนะคะ ด้ายตะเข็บคู่สีขาวแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เพื่อนๆมาเลยตามอ้อยมาดูโครงสร้างกันเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นอาร์คชัดๆ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีทำสีกบทับการันตีโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ เพื่อนๆ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มากันที่ประตูบานต่อไปเลย ใหม่มากใช่ไหม ใหม่มากจริงๆค่ะ ใครที่หาอยู่อ้อยบอกเลยว่าใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆ แต่ราคามือสองนะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ทุกคันค่ะ โอเค โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ คือสำหรับอ้อยมองว่า Eco Car Mazda 2เนี่ยเครื่องยนต์คือพละกำลังเนี่ยเพียงพออัตราเร่งดีนะคะ การตอบสนองดีแล้วที่สำคัญค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับคนที่มองว่า เครื่องยนต์1,300เอง จะเร่งแซงดีไหมไปต่างจังหวัดจะรู้สึกว่าไปไหวไหมนั่งโดยสารหลายคนไหวไหมอ้อยบอกเลยว่าเพียงพอนะคะสำหรับคันนี้ทดสอบเองใช้งานเองถึงกล้าการันตีนะคะ โอเค มาที่ด้านท้ายตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์หลังมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ปลายท่อโครเมียมนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกในทุกๆคลิปเลยว่ากล้องมองหลังช่วยให้เราถอยจอดได้อย่างแม่นยำแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจะเห็นด้านหลังทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเวลาเฮ้ยจะชนหรือยังมีอะไรกีดขวางไหมระยะเหลือแค่ไหนนะคะ จะเห็นจากภาพที่แสดงผลหน้าจอด้านในเลยค่ะ Mazda 2เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าท้ายกว้างมากๆ เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้คืออ้อยบอกว่าอ้อยว่ามันเป็นแบบมันกว้างจริงๆ และสามารถขนของอย่างที่อ้อยบอกว่าเดินทางไปต่างจังหวัด 5 คนกระเป๋าเดินทางอ้อยว่าจบไม่ต้องกลัวว่าแบบด้วยโดยสารแล้วนั่งเต็มแล้วแล้วพื้นที่สัมภาระท้ายจะพอเก็บของไหมอ้อยบอกเลยว่าเพียงพอนะคะ แล้วก็สำหรับความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งที่เขาดีไซน์มาให้คือการพับเบาะสามารถแยกพับได้เลย2ฝั่ง 40 60 นะคะ กดสลักตรงนี้นะคะ สามารถดึงแล้วปรับพับได้เลยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานไม่ต้องเสียเวลาเดินไปด้านหน้าเฮ้ยกดพับอะไรอย่างนี้ดึงจากด้านหลังแล้วก็พับงานใช้งานได้เลยนะคะโอเค สีเต็มนะ ยังไม่เจอตำหนินะคะ เท่าที่สายตามาเดินมารอบคันและยังไม่มีตำหนินะ โอเคฝาถังน้ำมันรองรับน้ำมันนะคะ เป็นเบนซินค่าออกเทน 95 นะคะ E20 หรือแก๊สโซฮอล์95 เท่านั้น ไม่รองรับแก๊สโซฮอล์91 นะ คืออ้อยบอกทุกคลิปนะว่าไม่รองรับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ แนะนำว่าให้เติมเป็นแก๊สโซฮอล์95 หรือ E20 เท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปเลยนะคะ สภาพแผงข้างสวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลย ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เพื่อนๆใครได้ไปรับประกันว่าได้ใหม่เหมือนใหม่ป้ายแดงไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยไปเจอคนรู้จักเฮ้ยเขาจะบอกว่ารถเราชนหรือเปล่า การันตีทุกคันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะ ซื้อได้เลย การันตีตามคลิป ไปส่งรถไม่ตรงปกไม่ต้องรับรถนะคะ ทุกอย่างอ้อยบอกเลยว่าอ้อยชัดเจนมากๆ คือถ้าไม่เหมือนอย่างที่อ้อยรีวิวลูกค้าไม่ต้องรับรถไปค่ะโอเค มาต่อกันนะคะที่แผงข้างตรงฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างนะคะนี่เลยเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะคะ โอเค เรามากันรอบคันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีเบนซินนะคะ ที่เขาเคลมไว้นะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอ้อยคิดว่าทำได้ประมาณนะคะ จากการใช้งานจริงของอ้อยนะ คิดว่าประมาณ 14-15 กิโลลิตรเนี่ยอ้อยว่าได้เลยใช้งานแบบทั่วไปเลยนะ คือไม่ได้แบบว่าขับต่างจังหวัดยาวๆเลย คือเอเวอเรสใช้งานในเมืองเนี่ยอ้อยว่า 14-15 กิโลลิตรถือว่าได้ค่ะ กับการที่ยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะอ้อยมองว่ามันถือว่ามันตอบโจทย์ได้ดีมากๆ แล้วอัตราเร่งดีค่ะ การันตีเลยช่วงล่างดีมากๆเหมือนกันค่ะ โอเค มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ใสมาก แห้งมากนะคะ คือไม่มีความเยิ้มไม่มีการรั่วซึมจากการใช้งานมันเลยนะคะ ลูกค้า โอเค โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะ การันตีน็อตเดิมนะคะ ไล่เรียงกันมาทุกอย่างคือเดิมหมดทั้งคันนะคะ การันตีเลยว่ารถสวยมากๆเลยค่ะ โอเค ดูห้องเครื่องแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยค่ะ ภายในดีไซน์มาเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดกับตัวเขาเรียกว่าอะไรเขาดีไซน์มาเป็นผ้าลายจุดๆอะค่ะ สีขาวนะคะผ้าตัวผ้ายังแข็งและยังสามารถใช้งานได้อยู่ตัวฟองน้ำนะคะ ไม่มีการยุบตัวผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ โอเค มาต่อกันที่เอาฟังก์ชันด้านหน้าอ้อยเลยนะ ระบบความปลอดภัยมาก่อนเลยแล้วกัน คันนี้ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ ด้านหน้าคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ดีไซน์เป็นเหมือนหนังนะคะ หนังนิ่มๆนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ตัวหน้าจอแสดงผลทุกอย่างเลยเกี่ยวกับตัวรถนะคะ กล้องมองหลังวิทยุ CD MP3 นะคะ หรือ Navigator แสดงผลจากตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ช่องใส่ CD ช่องเสียบ USB ช่องใส่ SD card นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟในรถอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย control นะคะ แสดงผลจากตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ปุ่ม Center Commander ค่ะ จะควบคุมตัวหน้าจอเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราใช้งานนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเอามือไปกดเลยนะ เพื่อนๆ สามารถหมุนแล้วก็ปรับจากตัวจอยสติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็จับถนัดมือมากๆค่ะ เบรกมือนะคะ ที่วางแก้วช่องเก็บของถือว่าครบครันมากๆในรถคันนี้ จิ๋วแต่แจ๋ว เป็นไง คือรถเล็กๆ จิ๋วๆ จริงๆ แต่สมรรถนะนะคะ ทุกอย่างคือแจ๋วมากๆ คือดีมากๆเลยนะ โอเค มาด้านหน้าของอ้อยนะพวงมาลัย multifunction ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวเครื่องเสียงนะคะบลูทูธรับสายวางสายเพิ่มเสียงนะคะวิทยุทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งขวาค่ะจะเป็นระบบ cruise control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ push start ค่ะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลย คือออปชั่นครบจริงๆนะ แล้วก็มีตัวหน้าจอ Active Driving ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถรถขับเคลื่อนนะคะ ตัวหน้าจอจะเปิดขึ้นมาแสดงผลนะคะ เป็นตัวเลขความเร็วตามที่เราเหยียบเลยค่ะ ตามระยะทางที่เราใช้งานนะคะ หรือในกรณีที่ใช้ Navigator นะคะ ก็มีลูกศรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกทางเราด้วยค่ะ ไม่ต้องละสายตามาที่หน้าจอเลยค่ะ โอเค มาที่ขวาสุดของอ้อยนะอ้อยว่าเขาดีไซน์มาให้เราปรับได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่แบบมันไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ราบเหรอคะ มันเนินมันเป็นแบบ พอดีมืออะค่ะ ปรับงานใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ สวิตช์ปรับกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวา central lock กระจกปรับออโต้หนึ่งฝั่งครบทุกอย่างที่รถควรจะมีนะคะ โอเค เบาะด้านหลังสภาพใหม่มากนะคะ เหมือนกันมี ISOFIX ให้ด้วยนะคะ ยึดคาร์ซีทลูกน้อยเราได้ทั้งหมด 2 ฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แล้วแต่ความสะดวกของคุณแม่เลยนะคะ โอเค ดูกันแล้วรอบคันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะ เดี๋ยวไอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยวันนี้นะคะ รถที่ไอเอามารีวิวจะเป็น Mazda 2 Skyactiv เครื่องยนต์เบนซินปี 2020 นะคะ High Connect สีขาว สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาค่ะ อ้อยเปิดขายเพียงแค่ 439,000 บาทค่ะ แล้วโปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีค่ะดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ค่ะ ให้ยาวนานสูงสุดที่ 5 ปีกันเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ ให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะดูแล้วใช่ไหมอยากได้แล้วใช่ไหมคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง YouTube แฟนเพจ Facebook ได้หมดเลย เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเต็มๆกันเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะรับประกันว่าซื้อรถกับเราซื้อง่ายแล้วก็ได้รถจริง ๆ ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ การันตีตามคลิปนี้เลย ไม่ตรงปก ไม่ตรงคลิปไม่ต้องรับรถค่ะ โอเค ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากน้องๆ Mazda 2สีขาวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.